สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Iniesta เวอร์ชันตำนานนะครับผม เป็นเวอร์ชันแรกที่ผมมี <laughs> เวอร์ชัน Iconic ก็ไม่มีนะ มีเวอร์ชันตำนานนี่แหละนะผมมา ทำเกมรุก 83นะฮะ ball control 99 เลี้ยงบอล 98 แล้วมากับตัว 99 2 สั้น 99 นะผมสุดจัด เปิดบอล 94 ฮะ จบสกอร์ 84 ไม่เท่าไหร่ ความโค้ง 85 balance 96 stamina 89 โอเค สายครองบอลนะผม ครองบอลส่งบอลนะฮะ มา มี skill หมุนตัวผม cut behind turn ฮะ เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องครับผม เปิดบอลจากริมเส้นนะฮะ เปิดบอลพุ่งแล้วก็แม่นยำนะผม แล้วก็เล่นลูกไซก้อยนะฮะ มี skill กัปตันด้วยนะครับ โอเค จับลงสนามครับผม อินเนสตาค่าสปิริต 95ดีกว่านะ ได้อยู่มา นะ Open Challenge เหมือนเดิม Open Challenge สำหรับอินเนสตาครับผม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตอเรสนะ ต่อไปจะเป็นตอเรส อันนี้เอาอินเนสตาก่อนนะ มา ลุยครับผม โอเค มาต่อเกมแรกครับผมนะ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เรามาลุยเกมแรกสิไม่ได้ไปต่อเลย <laughs> เรามาลุยเกมแรกฮะสำหรับอินเนสตานะฮะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
มา เวอร์ชันตำนานจะโหด เหมือน Iconic หรือเปล่า
The backdrop here, picturesque, idyllic.
Iconic นี่มันสุดอยู่แล้วนะ แต่ผม ไม่มีไง
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
<laughs> ไม่มี ปัญญาเปิดนะผม มาอิน เนสตาแล้วกลับมาฝั่งนี้
added to a really jovial, happy mood in the stands,
จะ เบรกซะหน่อยยังไม่ได้ ฮะ
hoping to raise the letting us. We are already underway.
กิ๊ก มาที่อินเนสตาไทมาเวเนอร์ฝากเมส ซี่ชิงลูกนี้สวยงามแล้วก็
Well, Peter, there's a player on this pitch who starred shapes to shoot!
ซับ เรียบร้อยไหมเข้าได้ยังไง
Great build-up.
เดี๋ยว
It all deserved a better ending.
โอ้โห
Yeah, that's great running from the way he deluded himself in such a good position to receive the pass.
เวเนอร์ เป็นไรดีอ่ะ โอ้โหไม่เข้าเฉย ทุกคน
And it's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
มาที่เนสตา ฝากให้ เมสซี่ มาที่เวเนอร์
bang.
เวเนอร์ฝากแล้วก็ชิงกับอินเนสตามาลูกนี้ต้องเข้าแล้วปั่นโค้งเรียบร้อยโอเคครับผม
Werner hits one! Sticks it away!
assist ไปหนึ่งฮะ ลูกแรกยิงเต็มข้อไม่ เข้า
Simple finish in the end.
ลูกนี้ปั่นเอาครับผมได้อยู่เว
What do you think, Jim? Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
เนอร์ฮะ อินเนสตา assist ไปหนึ่ง โอเค
It was both careless and costly from Leipzig.
เริ่มฉายแสงฮะ เริ่มฉายแสง
That's just an example of
มาที่กิ๊กครับผม กิ๊กไปกิ๊กไปก่อนเลี้ยงไป
overcommitting, and they're fortunate for the quality of the intervention.
ก่อนเลี้ยงไปก่อน
It was vital.
อินเนส ตาแล้วเข้าในแทงมา ภาษาจะพลิ้วเอาลูกนี้ โอ้โหจะขอยิงเองซะหน่อยฮะ แต่ก็ไม่ไหวไม่ใช่สายเลี้ยงนะฮะ ไปครับผมกิ๊กฮะ
Giggs.
มาอินเนสตา ฝากมาก่อน เวเนอร์ไปครับผม
Werner, scorer already in the game.
มาที่เวเนอร์อีก
Werner.
ครั้ง ลูกนี้ยังไง ทันไหมโอ้โหหมดเวลาก่อน นะ
Be the final action of the first half.
จบที่ 2-1นะ ครับผม ครึ่งแรก ถือว่ามันเลยนะฮะ
A really good half of football, 3 goals,
ไปต่อครึ่งหลังครับผม
just one separating them. It's kind of a hard one to Call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can.
ไปที่ร้านกิ๊กไปแล้วขอติดเครื่องก่อนนะผมกิ๊กฮะ
Good run down the left-hand side.
ความเร็ว จี๊ดอยู่แล้วกลับมาก่อนอินเนสตา
Done very well to intervene.
ถึงได้อยู่แทงมาเวนเนอร์โอ้โห ยังไงเขาปั่น
Has a goal!
เรียบร้อยโอเคครับผมโอ้โหลูกนี้กว่าจะได้นะ
Well, this is a terrific show of resilience and spirit.
คลุกคลิก กันแต่ละคนนะ
I love to see a team roll up their sleeves and force their way back.
โอเค เวนเนอร์ ครับผม มา
Superb.
เบคแฮมครับผมไป
Put it on the right now.
ฝากมา เมส
What's on? Now a chance to break.
ซี่แทงมา หลุดแล้วเวน เนอร์กระชากมา
The through ball.
กิ๊กกิ๊กกิ๊กบอกยิงเองเรียบร้อยโอเคครับผม
Goes for goal! What a wonderful goal!
โอ้โห ช่วงท้ายฮะ
And look who gets the final say!
ช่วงท้ายครึ่ง หลังโอ้โหเดือดจัดเลยเกมนี้ นะ
And it's no accident when this kind of thing happens.
มาโอเคโอ้โหพลิก มาชนะได้ครับ
And time is up.
ผม นะทีมเวิร์กค่อนข้างดีฮะ
Well, somehow they've turned it round.
ทีมเวิร์กค่อนข้าง ดี
Every ounce of energy, emotional, physical, mental,
โอ้โห 3-2นะพลิกมาชนะได้
is spent.
โอเคเลย นะ
That is some win.
จะเป็นเวเนอร์กิ๊กแล้วก็อินเนสตาครับผม3
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end.
คนนี้เล่นดีจัดเลยนะฮะ
But we do have a winner.
โอเคเกมแรกถือว่าโอเคมากๆโอ้โห
Well, this looked like it had a draw.
โคตรมันเกมนี้นะ ไปต่อเกมที่2ฮะ โอเคมาต่อเกมที่2ฮะเกมแรก โคตรมันเลย
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
นะฮะ สามารถพลิกมาชนะ ได้นะผม
It doesn't get a whole lot better than this.
มาเกมนี้ครับผม กองหน้าจะเป็นคริสเตีย
The conditions are utopian.
โน่นะฮะแล้วก็เอ็มบัปเป้ อินเนสตาเหมือนเดิม
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ไป ลุยฮะกิ๊กครับผม โด ฝากมาก่อนแล้วก็ ไปฮะขึ้นกันยับยับไปเลย แล้ว ก็แทงมาดูลูกนี้
Truly, this is pristine, and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces.
ไม่ไหว ไม่ไหว กำลังจะส่งกลับเลยฮะ
Giggs.
มาที่อินเนสตาแทงมาก่อนไม่ไหวกลางรับเยอะเหลือเกิน
Rijkaard.
โอ้โห ส่งกลับก่อนนะ
De Ligt.
เกือบ ไม่ไหวฮะ
De Ligt spreads it towards the left.
มาอินเนสตาบัง ไม่ให้โดนแย่งแล้วครับไป พริ้วสายพริ้ว ยังไง <laughs> ไม่ไหวจริง
Rijkaard.
นะเลี้ยงเยอะไม่ได้
Giggs.
มาผมอาราบาฮะคริสเตียโน่แทงมาอาราบาลูกนี้
Alaba. Zanetti battles to win it back.
สีเอายังได้คืนนะผม ยังเอากลับมา
Alaba
ได้อินเนสตาขอลองยิงโอ้โหเสา
decides to play it back. Oh, shooting chance!
ละเงืด ไหล
It's one way of trying to make things happen.
โอ้โห
There's a few who could follow that example.
เสียดาย มาก อินเนสตาแทงไป หมดเวลาครึ่งแรกฮะ
That'll be the final action of the first half.
โอ้โหลูก อินเนสตายิง แม่งจนเสาแม่งโคตรเสียดายเลยนะ
So another team has broken through.
จบเกมนี้ 0-0 นะครึ่งแรก
Certainly not for the want of trying.
ไปต่อครึ่งหลังครับผม ไป
Interesting game up to now in the first half. I think it's been a magnificent team effort. The work rate has been superb. Very, very organised. Manchester United head to the dressing room, not yet having broken through. Tight, cagey game. Neither team any further forward than they were when they started out.
ดักสวยฮะ มาทิป ส่งไม่ดี เลยว่ะ
We're already back underway here.
ลูกนี้ สวยงามเบคเฮี ยม
Manchester United clearly have been the better side for me.
กลับก่อน ใจเย็นพวก
Yeah, I know the score doesn't quite reflect it,
มาที่ รายการนะผม
but if they go about their game in the same manner as the opening 45 minutes,
อินเนสตา บอก ยกไปเลยลูกนี้กิ๊กรออยู่ไม่ถึงฮะ
things really should improve. Vieri. And now the breakaway.
สวยงาม ไปฮะ
Peter, we can only applaud that quality of tackle in the circumstances. It was probably goal-saving.
ดูเสียบสวยโอ้โห โหดจัดแต่ละคนนะ
Ronaldo demonstrates his quality.
โอ้โหเหล็กตอนนี้ โอเคมาต่อเกมที่3ครับผมเกมเมื่อกี้หลุดนะฮะโอ้
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
โหกำลังจะบุกเลยฮะ หลุดเฉยมา เรามาต่อเกมที่3 สำหรับอินเนสตา
These are indeed conditions for the beautiful game.
ทำเกมได้โอเคมากเลยนะฮะ
Backdrop here, picturesque, idyllic.
ไป
No doubt one of the best days.
นะฮะ มาที่กิ๊กฮะกิ๊กเทงมาโดโอ้โห
Giggs.
สุดสวยลูกนี้คอส
He spotted the run and played it through.
ยังไม่ได้ยิงฮะ กิ๊กครับผมมาอินเนสตากระชากมาฝั่งนี้ ก็ยังไม่ได้ยิงฮะโอ้โห
Deadlock broken.
ดูแทงมาอินเนสตากระชากเข้า
It's 1-0.
ในอีกแล้ว
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ยังไม่ได้ยิงอีก แล้ว
he's always the number one contender, and he's done it again.
ยังได้อยู่ฮะ มา
And it's Cristiano Ronaldo.
โดมาปั๊บปีก็ยังไม่ถึงโอ้โหขัดเหลือเกินหลายๆอย่างขัดเหลือเกิน
Manchester United have it back and they can go again.
นะ อินเนสตา มา เบคแฮม ปั๊ปปี้ก็ยังไม่ได้อีกนะ
It's on a plate.
แต่ก็เก็บบอลได้ หมดว่ะ
Had to be more accurate.
ไป ส่งโอ้โห เชี่ยเกมนี้ตึงจัดเลยนะ
Alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
โดมาอิน เนสตาแทงบาโดสวย แล้วก็ฝากเหมือนเดิม กูต้องได้ลูกนี้ <laughs> ลูกนี้กูต้องได้แล้วก็ขอใส่ก้อยโอ้โห
And this is shapes to shoot!
ยังไม่ได้อะโอ้โห
Up he
ทำเกมมาดีกว่า นี้ก็ไม่มีอีกแล้วฮะกูยังยิงไม่ได้ทุกคน
And it's played forward. Kimmich gets into the right position to intercept.
เฉย
Beckham.
มาเอาใหม่ฮะ
Rijkaard.
เอาใหม่แทงมา
It's Cristiano Ronaldo.
ก็ยังไม่ทันอยู่ดี โอ้โห จบครึ่งแรกครับผม
Maldini.
<laughs> โดนไป1 เม็ดฮะ
That'll be the last act of the first half.
โอ้ ทำเกมมาดีมากหลาย จังหวะแต่ว่ายังจบไม่ได้จริงๆฮะ
We are off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half.
1-0นะ ผมเกมนี้ฮะแต่ก็มันดี
There has only been that one goal.
นะผมมา ต่อครึ่งหลังฮะ
It is very, very tight.
โอเคโอ้โห
Not the most convincing of displays.
บางจังหวะแม่งมัน
They can certainly do much better than this.
ควรได้มากอะ
They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
แม่งยิงไม่เข้า นะ โอเคครับผม มาต่อครึ่งหลังฮะ เอาอินเนสตาดักสวยแล้วก็เอาโดดีกว่าเอาโดแล้วขอปั่น
Gets it back. Cristiano Ronaldo
โค้งเรียบร้อยโอเคครับผม
hits one!
แม่งกว่าจะได้แต่ละลูกเนี่ย
Manchester United are back on level terms.
ยากเหลือ เกิน นะ ต้องให้โดปั่นว่ะถึงจะเข้า ว่ะ
Was there ever any doubt?
นะ ให้กิ๊ก ปั่นไม่เข้าเลยไม่ติดใจก้อยเลย
Yeah, he always had the measure of the keeper, and there was very little doubt
นะ มา
as to how this was going to end up.
ไปครับผมอินเนสตา ยกไปฝั่งนู้นเบคแฮม ไม่แม่นว่ะ
That's put paid to a promising move.
ยังได้อยู่ฮะ ฝากมาชิ่งลูกนี้
Doesn't get the pass he's looking for.
ให้ ดู ป๊อปปี้เบคแฮม
Mbappe
ไป
gets it out to the wing.
แล้วก็ยกสวยๆป๊อปเป้โมงจ่อๆโอ้โหอีกแล้วอะป๊อปเป้อีกแล้วโอ้โหไม่
Attempt,
เข้าอะ
the wrong outcome.
ป๊อปเป้ไม่โมงเข้ายากนะสังเกตมา
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
หลายเกมแล้ว ขึ้นเกมดีกว่านี้ก็โอ้โห ผมว่าผมทำเกมมาดีมากเลย วันนี้
It's wrestled off the ball.
เอาอินเนสตาดักได้อีกแล้วฮะ อินเนสตารับจบ โอเค ดูถึงไหมถึง
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ไหม ยังได้ ไหม ยังได้อยู่ รอก่อนรอก่อน รายการยกมา
Rijkaard.
อินเนส ตาบังแล้วก็มาที่ค
Cristiano Ronaldo.
ริสบอก จะยิงอยู่แล้วนะ
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
อินเนส ตาแทงมา ดูป๊อปเป้วิ่งโอเคไปลุยลูกนี้ต้องได้แล้วโอ้โหมือเดียวด้วย <laughs> ไม่ปัดมือเดียวนะ โอ้ โห
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
ก็โหดเกิน มาเอาใหม่ฮะ
This game could yet yield a winner.
มาที่กิ๊ก ก็โหดเกินอินเนสตาบอกไม่ยิงเอง นี่เลยข้อเสียอินเนสตา จะพลิกจะอะไรหน่อย
Tries to dink it in.
ก็ มันโดนเข้า เร็วไม่ได้
He's made sure that that won't get through.
นะ อินเนสตาฝากก่อน แล้วก็ไป
Rijkaard.
แล้วก็มา
Mbappe.
ดูรอแทงมา นะ
Well, both sides.
ยังอยู่ที่ 1-1 ฮะ ป๊อปปี้ครับผม แทงมาอินเนสตาโอ้โหจบว่าผมเกมนี้ 1-1 ฮะ
And that is it. The referee has seen enough.
โอกาสดีมากโอกาสเยอะกว่า ด้วย นะ
Well, it's ended in a draw. Craft and graft and everything apart from the winning goal that never came.
จบที่ 1-1 แต่ก็โอ เคนะผม หลายๆคน โอเคมากเกมนี้นะ
Intriguing contest.
โดยเฉพาะคริสเตียโนแล้วก็อินเน สตาครับผม
A result which at least partly satisfies all.
assist ไป1ฮะ
How do you look back on the game then, Jim?
แต่เสียดาย หลายๆลูกแล้วที่ยิงไม่เข้า
Manchester United can always take more positives from a result like this.
นะผมโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้อินเนสตา นะผมข้อดีก็หลาย อย่างเลยนะ
Yes, there is some tidying up to do,
ข้อดีก็หลายอย่าง ครองบอลแทงบอลทะลุช่อง
but some real promise too.
ดีมากนะฮะทำเกมหาช่องดี
I think we're just about out of time, so many thanks to Jim, and a very good afternoon to you.
ที่ ไม่ดีก็คืออาจ จะดูช้า นิดนึงอ่ะทุกคน อาจจะดูช้านิดนึงแล้วก็เหนื่อยง่ายไหมก็เหนื่อยง่ายนะแล้วก็ช้าแล้วก็เหนื่อยง่ายประมาณนี้นะฮะเปิดบอลสองสั้นดีหมดนะผมโอเคนะฮะอินเนสตานะครับผมเป็นตัวหลักได้เลยนะฮะ โอเคส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.